คริปโตและสงคราม รัสเซียใช้ประโยชน์จากคริปโตเคอเรนซีในสงครามครั้งนี้อย่างไร แล้ววันนี้มุกมีกองทุนที่ลงทุนในคริปโตกับ Asset Plus DigiBlock มาฝากพี่ๆนักลงทุนกันค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เกิดสงครามขึ้นจากประเทศรัสเซีย เพราะว่าเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ สงครามในไครเมีย ทำให้นานาประเทศต่างพากันคว่ำบาตรประเทศรัสเซีย ทำให้เศรษฐกิจของเขาตกลงจนถึงจุดต่ำสุด แล้วหลังจากนั้นนะคะ ประเทศรัสเซียก็เข้ามาสนใจในส่วนของคริปโตเคอเรนซีหรือว่าสกุลเงินดิจิทัลค่ะ และในปัจจุบันนะคะ รัสเซียเนี่ยเป็นประเทศที่ขุดเหมืองใหญ่เป็นอันดับสามของโลก และประชากรพลเมืองของเขาก็สนใจคริปโตเคอเรนซีเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าถือคริปโตเคอเรนซีมากถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในโลกเลยค่ะ และในสงครามครั้งนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญก็เชื่อว่ารัสเซียจะสามารถหลบเลี่ยงการคว่ำบาตรในครั้งนี้ได้ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้น แม้ในยามสงคราม อย่างรัสเซียได้ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนในการทำธุรกรรมทางการเงินต่างๆ ภายในประเทศแทนธนาคารค่ะ และในวันนี้นะคะสำหรับพี่ๆนักลงทุนที่สนใจลงทุนในสกุลเงินดิจิทัล หรือว่าคริปโตเคอเรนซีที่กำลังจะมีบทบาทสำคัญมากในอนาคต แต่ยังไม่มีเวลาศึกษาหาความรู้หรือว่ารับความผันผวนสูงไม่ได้ วันนี้มุกมีกอง Asset Plus DigiBlock ที่ลงทุนในเทคโนโลยีบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีมาฝากกันค่ะสำหรับกองทุนนี้ที่มุกหยิบมาแนะนำนะคะ มีการกระจายความเสี่ยงเป็นอย่างดีค่ะ และเข้าไปลงทุนใน Master Fund หลักอย่าง VanEck Digital Transformation อี ที เอฟ ค่ะ ซึ่งธุรกิจที่เขาเข้าไปลงทุนนะคะ อย่างเช่น Payment Gateway ค่ะ คือเป็นการชำระเงินออนไลน์ผ่านบนเว็บไซต์ค่ะ ธุรกิจฮาร์ดแวร์ค่ะ จะเป็นธุรกิจที่ผลิตอุปกรณ์สำหรับการขุดหรือจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ และธุรกิจต่อไปนะคะ Crypto Miner ค่ะ เป็นบริษัทที่ทำหน้าที่ประมวลผลธุรกรรมระหว่างผู้ใช้บัญชีแยกประเภทแบบกระจายศูนย์ หรือนักขุด ตัวอย่างบริษัทนะคะ เช่น Marathon Riot Blockchain แล้วก็ Bitfarm ค่ะ และสัดส่วนของกองทุนนี้นะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทุนใน Master Fund หลัก VanEck Digital Transformation อี ที เอฟ ตัวอย่างบริษัทที่คาดว่าจะเข้าไปลงทุนค่ะ บริษัท Coinbase Marathon MicroStrategy Silvergate และ Nvidia ค่ะ ส่วนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือนะคะ จะเข้าไปลงทุนในบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับ Blockchain และ Digital Asset ค่ะ และกองนี้นะคะ เข้าไปลงทุนในธุรกิจขุดเหมือง Cryptocurrency ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตามมาด้วยธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินค่ะ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Banking สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และ Hardware สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามาดูสัดส่วนประเทศที่กองทุนนี้เข้าไปลงทุนกันค่ะ อันดับหนึ่งเลยนะคะ ที่เข้าไปลงทุนประเทศสหรัฐอเมริกาถึง ห้าสิบเจ็ดจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แคนาดา สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และออสเตรเลีย เจ็ดจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสำหรับหุ้น ท็อป สิบ สิบ อันดับที่อยู่ในพอร์ตนี้นะคะ ตัวแรกค่ะ Coinbase Global แปด จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Block แปดจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Silvergate Capital เจ็ดจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ MicroStrategy หกจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Marathon Digital Holdings ห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Riot Blockchain ห้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Iris Energy สี่จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Northern Data สี่จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Hive Blockchain Technologies สี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Bitfarm ค่ะ สี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้อมูลณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งผลการดำเนินงานของกองนี้นะคะ เพิ่งจัดตั้งมาเมื่อปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ ราคา เอ็น เอ วี ปัจจุบันอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดหกสามสาม ข้อมูลณวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และสำหรับค่าธรรมเนียมของกองนี้นะคะ เรียกเก็บอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และนี่คือข้อมูลของกอง Asset Plus DigiBlock กองแห่งอนาคต สำหรับพี่ๆนักลงทุนท่านใดนะคะ ที่สนใจลงทุนในเทคโนโลยีบล็อกเชนหรือว่าคริปโตเคอเรนซีสามารถติดต่อแอดไลน์มาพูดคุยหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ at Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้าน สำหรับวันนี้มุกลาไปก่อน สวัสดีค่ะ